หมุน โอเค สวัสดีค่ะ คือห่างหายไปจากการแบบว่าอัพคลิปสกูชี่มานาน คือจริงๆอะเรายังคงขายสกูชี่อยู่นะทุกคน แต่ด้วย เนื่องจาก อ่า โทรศัพท์ไม่เอื้ออำนวยก็เลยจะไม่ได้ลงคลิปขายใน ไอ จี กับ Shopee แล้วก็ใน Facebook เป็นหลักนะคะ ก็อย่าเพิ่งลืมกันกันนะ วันนี้ก็เลยมาแบบ เออลองแคสเกมซะหน่อย เพราะว่าอยากเช็คไงว่า เอ้ยยังมีคนติดตามเราอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้นะคะก็คือเกม Free Fire ทุกคนก็คงเล่นกันแหละ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ เสียงเกมอาจจะดังไป แล้วก็ระหว่างที่แคสเกมนะคะ อาจจะแบบกระตุกหรืออะไรยังไงเนาะ ก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเน็ตก็คือกากมาก ก็อันนี้คือลองมาแบบว่าแคสอัดเป็นคลิปเก็บไว้นะคะ อันนี้เราจะเล่นใน เรียกว่าอะไรนะ หมวดเหรอ สี่ วี สี่ ใช่ไหม แรงค์เราอยู่ที่อันนี้นะ เราเรียกไม่ถูกอะ่ะ เนี่ย เนี่ย สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เราก็คือผู้ที่เล่นอย่างเดียวไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ไปเลย เราซื้อปืนเป็นอะไรเนี่ย เป็นปืนอันเนี้ย G เหรอ G อะไรสักอย่างหรือเปล่า <laughs> ผิดพลาดขออภัยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลองมาแบบว่าทำคลิปดูเนาะ ให้หายคิดถึง วิเข้าไปสิบสองจุดห้า อุ้ย โดนยิงหัว ไม่นะ ฝั่งสีฟ้าและสีส้มนะคะ ล้มไปอย่างละหนึ่ง แล้วก็เลือดเพื่อนในทีมนะคะ เหลือน้อยกันมากๆ
First blood.
เราตุยแล้ว เพื่อนสู้สู้ เอ๊ะ มันจะขว้างระเบิดหรือเปล่า ความโคโน่ โอ้ย โอ้ย โดนต่อย เออ เพื่อนโดนลุมน่ะ ล้มสอง เพื่อนวิ่งไปไหนน่ะ เขาชุบกันอยู่ฝั่งนี้ ติด ชุบกันเก่งมาก โอ้โอ้เพื่อนจะดึงหัว
Triple kill.
เก่งเกิน ตัดภาพมาที่เรานะคะ อุ๊ย ถ้าได้ยินเสียงลมเสียงอะไรแทรกขออภัยนะคะ เพราะว่าเปิดพัดลม <laughs> ทุกคนเราฝากติดตาม ไอ จี ด้วยนะ เรายังคงขายสกูชี่อยู่นะคะ ไปซื้อกันได้เนอะ อยากกลับมาทำคลิปแหละ แต่แบบ เนื่องด้วยโทรศัพท์ที่ใช้อัดคลิปนะคะ ก็คือสภาพไม่ไหวแล้ว จะต้องรอวันซื้อใหม่ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีทุนทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปช่วยกันอุดหนุนสกูชี่เรานะ <laughs> ความขายของไปอีก จะได้มีกำลัง ซื้อโทรศัพท์มาทำคลิป นี่ไง โดนยิงไปซะ
First blood.
อุ๊ย อยู่ตรงนี้ โอ้ย
ช่วยด้วย
อ่า เกลียดโคโน่
Double kill.
เอาดีๆนะ คือตะเกียบปุ่มไลฟ์มันอยู่ตรง ตรงปุ่มกดใช่ไหม เราจะเอามือไปกดปุ่มไลฟ์อะ โอ้ย ชีวิต ดีจริงๆเลย เราชอบเล่น เอ็ม พี ห้า นะคะ ดู damage เรานะ ก็คือไม่มีสัก kill นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ท้ายตารางนะคะ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ล้มไปสองแล้ว สุด โดด เราชอบเล่นโคบนะ แต่ซื้อปืน เอส เอ็ม จี เป็นไง เอาปืนชาร์จมาเล่นโคบ เพราะว่าปกติเล่นฟาร์มาสเป็นปืนโคบ อันนี้มันไม่มีให้ซื้อเนี่ยทุกคน
First blood.
หัวแตกไป
Double kill.
มันจะฮามากเลยถ้าเรากระโดดมาแล้วก็แบบลงยางแล้วมันก็วิ่งหนีกลับไปอย่างเงี้ยนะ เพื่อนซ้ำให้แล้ว อุ๊ย มันอยู่ฝั่งนู้นอะอ่ะ เราอยากขึ้นห่วงยางแต่มันไม่มีที่ขึ้นแฮะ อยู่ไหนนะ อ่าเพื่อนช่วยด้วย นี่ไงมาร์กจุดแล้ว แกโดนลุมแน่ โดนลุมไปซะ ตายเลย ตายอยู่ในนั้นนั่นแหละ ขโมย ขโมยปืนลูกซองมาให้เพื่อน ดีไหม อุ๊ย ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
Need equipment.
เออซื้อให้ เฮ้ย เราไปเอากระทะมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยว ซื้อของเปย์เพื่อนแต่ลืมซื้อของให้ตัวเอง <laughs> โอ๊ย ตลก ลืมซื้อเห็ดอะทุกคน ไม่เป็นไร อยู่ตรงนู้นหนึ่ง เราไม่ชอบการเหลือเป็นคนสุดท้ายของทีม มีใครเป็นบ้าง เราจะแบบว่า โลกแบบ หูรวนอะ ไม่รู้แบบทำอะไรไม่ได้เลยอะ อืม แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ เราหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอ
ช่วยด้วย
อ่ะ เปลี่ยนปืนมั่วไปอีก มันอยู่ไหนไหนอะ อ๋ออยู่นู่น นี่แน่ ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลย เนี่ย ตะกี้ก็คือความโลภของเราเองนะคะ เป็นอันนี้ละกัน มีใครเล่นบาสละเอียดไหม เอากระสุน อืม ไว้ให้หมด กระทรงกระสุน จะสังเกตได้ว่าเราไม่ไม่ค่อยเล่นลูกซองนะคะ เพราะเราเล่นไม่เป็น เราจะเล่นแต่แบบถนัดปืน เอส เอ็ม จี แล้วก็ เอ อาร์ ก็เล่นได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วแต่ แล้วแต่ปืน ตุยไปแล้วเหรอ ไม่ยิงไม่ทันอ่ะ ปืนนี้มันช้ามากเลยอ่ะ ไป ไป
First blood. Double kill.
ที่มันขึ้นสัญญาณขัดข้องก็น่าจะเป็นเพราะแบบเน็ตอะ เน็ตมันตัด เอาดีๆนะ คือเพื่อนอะยิงกันอะ เรายังหาแบบไม่เจอเลยว่าเขายิงใครกัน <laughs> เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนนะ เจอละ ออกมา นี่แน่ ตุยเลย เย้ ตอนนี้เราชนะ เดี๋ยวดูตารางนะคะ เดี๋ยวมาดูตารางกันว่า เราจะอยู่ท้ายตารางไหม เป็นที่คุ้นเคยนะ ท้ายตารางเนี่ย เราอยู่แพลตินัมสองนะคะ อุ้ยได้สี่ damage เอ้ย สี่คน ฆ่าได้สี่คน อุ้ยเราอยู่ที่สอง ไม่ท้ายตารางก็รู้สึกดี ไม่งั้นจะโดนเพื่อนด่า วันนี้เราก็มา cast เกมกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ คือมา test ระบบเฉยๆนะคะ ก็เลยแบบ เออ ลองมา
I'll put a little beat into you.
อัพคลิปดูนะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ คอมเมนต์ติชมได้ แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความกระตุกความช้าขออภัยในเรื่องเน็ตด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ